ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Snow สวัสดีครับ พบกับ Car of Snow กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ไขข้อข้องใจ ถุงลมนิรภัยจะทำงานหรือไม่ ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้รถใช้ถนน เราทุกคนควรจะต้องมีสติไม่ประมาททุกครั้งในการขับรถบนท้องถนน แต่บางครั้งความรู้ความเข้าใจต่างๆ ก็ได้รับไม่เท่ากัน สำหรับวันนี้ Car of Snow จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันคือเรื่อง ถุงลมนิรภัยจะทำงานหรือไม่ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ถุงลมนิรภัย เป็นระบบป้องกันให้ผู้ขับขี่ลดความรุนแรงจากการถูกกระแทก ในขณะที่ประสบอุบัติเหตุ แต่หลายครั้งที่เรามักจะได้ยินข่าวการเสียชีวิตจากถุงลมนิรภัย ซึ่งมีหลายสาเหตุหลักๆ คือผู้โดยสารและคนขับรถไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ส่งผลให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ จะเกิดแรงที่เรียกว่าปะทะบวก ที่มาจากตัวคนขับหรือผู้โดยสารที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย กระเด็นหลุดจากเบาะอย่างไร้ทิศทาง แล้วมาถูกแรงกระแทกจากถุงนิรภัย ที่ระเบิดออกมาส่งผลให้เกิดอันตรายถึงชีวิต การเสียชีวิตจากการไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วกระแทกกับถุงลมนิรภัย ด้วยการเกิดผู้เสียชีวิตในลักษณะปะทะบวกกับถุงลมนิรภัย ทำให้ทางผู้ผลิตออกแบบถุงลมนิรภัยแบบใหม่ขึ้นนั่นคือ ถุงลมนิรภัยจะไม่ทำงานถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ในรถหลายๆรุ่นในปัจจุบัน แต่รุ่นรถเก่าๆและใหม่บางรุ่น ถุงลมนิรภัยยังคงทำงานแม้ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งการที่ถุงลมนิรภัยจะทำงานหรือไม่ จะเกิดขึ้นเมื่อเซ็นเซอร์ที่ถูกติดตั้งไว้บริเวณต่างๆของตัวรถ ถูกแรงกระแทกที่มีความรุนแรงมาก ก็จะส่งผลให้เซ็นเซอร์ทำการสั่งให้ถุงลมนิรภัยทำงานทันที ในทางกลับกัน ถ้าการกระแทกมีความรุนแรงที่น้อย เช่น ขับรถชนกันเบาๆ เซ็นเซอร์ก็จะไม่สั่งการให้ถุงลมนิรภัยทำงาน การคาดเข็มขัดนิรภัยจะลดแรงกระแทกกับถุงลมนิรภัยได้ค่อนข้างเยอะ รู้อย่างนี้แล้ว เราจึงควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งในการขับขี่ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ถึงแม้การชนจะไม่รุนแรง จนส่งผลให้ถุงลมนิรภัยทำงาน แต่เราก็จะปลอดภัยจากการที่เราคาดเข็มขัดนิรภัย และถ้าถุงลมนิรภัยทำงาน เราก็จะไม่ไปกระแทกกับถุงลมนิรภัยจากการที่เราคาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองครับ สำหรับความรู้ถุงลมนิรภัยจะทำงานหรือไม่ ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และนี่คือข้อมูลที่นำมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ Car of Snow นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา